ตอนที่สามร้อยยี่สิบเอ็ดขอร้องไปก็ไร้ประโยชน์ มันหวานชอบอากาศอบอุ่นไม่ชอบอากาศหนาวเย็นดังนั้นหลินรวนจึงกังวลว่าเจ้ามันหวานจะถูกแช่แข็งระหว่างเดินทาง โชคดีที่นางยังพอมีดวงอยู่บ้าง เจ้ามันหวานนี่ถูกเก็บรักษาเอาไว้อย่างดี ดังนั้นมันจึงไม่มีปัญหาใดทันทีที่นางปล่อยพลังวิเศษออกมายอดอ่อนของเจ้ามันหวานก็แทงทะลุดินขึ้นมาอย่างรวดเร็ว หลินรวนรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก นางไม่ได้ใช้พลังวิเศษเร่งให้มันเติบโตต่อ นางนำกระถางดอกไม้ไปวางไว้ข้างหน้าต่างทั้งยังสั่งหนูและนกที่อยู่รอบๆเอาไว้ว่าห้ามเข้าใกล้กระถางดอกไม้แม้แต่ครึ่งก้าว หลังจากจัดการทุกอย่างเสร็จสรรพสาวใช้ก็วิ่งเข้ามารายงานว่าในหญิงใหญ่ฮูหยินเหยามาอีกแล้วเจ้าค่ะ ครานี้ฮูหยินเหยาเข้ามาทางประตูหลังร้านผู้ที่มาไม่ได้มีเพียงแค่ฮูหยินเหยากับสาวใช้ของนางเท่านั้นทว่ายังมีหลิวซื่อที่ถูกสาวใช้สองคนประคองเข้ามาอีกด้วย ในปากของหลิวซื่อถูกเศษผ้ายัดเอาไว้ผมเผ้ายุ่งเหยิงในตาบวมแดงน้ำตานองหน้าและเสื้อผ้าสกปรกมอมแมมเห็นได้ชัดว่าหลังจากที่คุณชายสามตระกูลเหยาถูกจับชีวิตของนางคงทุกข์ทรมานไม่น้อย หลินหรวนเลิกคิ้วขึ้นพลางเอ่ยถามว่าฮูหยินนี่หมายความว่าอย่างไร ฮูหยินเหยารีบตอบทันทีว่าแม่นางหลินสาเหตุที่เจ้าหมอนั่นคิดอุบายชั่วร้ายเพื่อจัดการเจ้าก็เพราะมีนางงูพิษคอยวางแผนอยู่เบื้องหลัง ดังนั้นวันนี้ข้าจึงพานางมามอบให้เจ้าจัดการ หลินรวนส่ายศีรษะแล้วเอ่ยอย่างใจว่าฮูหยินข้าไม่สนว่าผู้ใดอยู่เบื้องหลังแผนการนี้ข้าทราบเพียงว่าเป็นคุณชายสามตระกูลเหยาเท่านั้นการที่ท่านทำเช่นนี้ก็ไม่อาจทำให้คุณชายยสามหลุดพ้นจากความผิดได้แม้ว่านางจะเป็นคนต้นคิดเรื่องทั้งหมดอยู่เบื้องหลังทว่านางก็เป็นเพียงสตรีในเรือนคนหนึ่งเท่านั้นทั้งยังเป็นเพียงอนุผู้ต่ำต้อยจากหอนางโลม นางจะมีความสามารถควบคุมคุณชายสามได้หรือแม้ข้าจะอายุยังน้อยแต่ก็ไม่ได้โง่เขลาในทุกสิ่งฮูหยินอย่าได้ผลักความรับผิดชอบทั้งหมดมาไว้ที่สตรีผู้หนึ่งเพื่อปกป้องหลานชายของตนเองเลย ฮูหยินอย่างมากที่สุดสตรีผู้นี้ก็ทำได้เพียงเอ่ยยุยงลับหลังเท่านั้นทว่าสิ่งที่ทำให้คุณชายสามกล้าออกไปก่อเรื่องนอกบ้านก็เป็นเพราะพวกท่านอทั้งตระกูลเหยานั่นแหละเรื่องต่างๆที่คุณชายสามก่อขึ้นมาข้าเชื่อว่าหัวหน้าตระกูลและฮูหยินรับทราบมาโดยตลอดเขากล้าทำทุกสิ่งตามที่ใจยาก็ทำหากให้เอ่ยตรงๆก็เป็นเพราะพวกท่านที่ตามใจเขาดังนั้นฮูหยินไม่ต้อองมาอ้อนวอนแทนเขาหรอกข้าเคยบอกไปแล้วว่าหากเป็นเรื่องอื่นล้วนสามารถสนทนากันได้ทว่ามีเพียงเรื่องนี้เรื่องเดียวเท่านั้นที่ข้าจะไม่ยอมถอยแม้แต่ครึ่งก้าว เมื่อกล่าวจบหลินรวนจึงให้สาวใช้ส่งแขกส่วนตนเองกลับไปยังห้องพัก หลินรวนไม่มีความรู้สึกดีๆต่อคนตระกูลเหยาแม้ว่าฮูหยินเหยาจะดูใจบุญสุนทานทว่าความจริงแล้วไม่ใช่เช่นนั้นถ้าหากตระกูลเหยาเป็นตระกูลที่เคร่งครัดในกฎระเบียบอย่างแท้จริงเช่นนั้นคุณชายสามจะทำให้หอหวินเคอจูต้องพบกับสถานการณ์อันเลวร้ายได้อย่างไร เดิมทีคุณชายสามใช้สารพัดวิธีเพื่อทำให้กิจการอื่นๆไม่กล้าแข่งขันกับเขาแม้กระทั่งเจ้าของร้านคนเก่าของร้านนางก็เคยถูกเขาบีบจนไม่สามารถทำกิจการต่อไปได้ แล้วเหตุใดถึงไม่เห็นคนในตระกูลเหยาเอ่ยอันใดออกมาบ้างเลยเล่า ตระกูลเหยาไม่สนใจว่าคุณชายสามจะไปรังแกผู้ใดบ้างเพียงแค่ไม่ให้เขาไปยั่วยุคนที่ไม่อาจยั่วยุได้ก็พอ และหลินหรวนคือคนที่ตระกูลเหยาคาดการผิดไปพวกเขาคิดว่านางเป็นคนที่สามารถรังแกได้ตามต้องการ น่าเสียดายที่ออกล่าห่านป่าทั้งวันทว่าสุดท้ายกลับโดนห่านป่าจิกจนตาบอดเสียแล้ว ฮูหยินเหยาเห็นว่าหลินหรวนไม่ให้โอกาสนางเลยสุดท้ายจึงจากไปพร้อมกับคนของตน หลินหรวนไม่สนใจว่าฮูหยินเหยาจะโกรธเคืองหรือตามแก้แค้นนางหรือไม่ถึงอย่างไรบัดนี้นางก็มีองครักษ์เสื้อแพรอยู่เบื้องหลัง นางเชื่อว่าหลังจากที่เหลียงฉือเอ้อเดินทางไปยังจวนเหยาด้วยตนเองในวันนั้นตระกูลเหยาคงไม่กล้าลงมือกับนางอย่างแน่นอน ไม่เช่นนั้นฮูหยินเหยาคงไม่มาหานางถึงสองคราอย่างนี้ ส่วนพวกเขาจะมีวิธีอื่นช่วยคุณชายสามตระกูลเหยาอย่างไร นางขี้เกียจเกินกว่าจะใส่ใจ เรื่องนี้อยู่ในมือของเฉินจือโจวพวกเขาคงไม่อาจจัดการได้โดยง่าย หลินหรวนที่ได้รับมันหวานมาอารมณ์ดีอยู่ไม่น้อย ดังนั้นนางจึงไม่ได้รับผลกระทบจากเรื่องเล็กๆน้อยๆของคนตระกูลเหยาหลังจากส่งคนตระกูลเหยาเหยาแปลกแปล้วหลินหรวนก็ได้นำมันหวานในกระถางกับเมล็ดพันธุ์กลับไปยังเขตยู่หลิน หลินซิ่วอ่านตำราการแพทย์อยู่ในลานบ้านเมื่อเห็นหลินหรวนยกกล่องกับกระถางดอกไม้เข้ามาจึงเอ่ยถามด้วยความสงสัยว่าพี่สาวนี่คืออันใดอย่างนั้นหรือ หลินหรวนยิ้มพลางตอบว่าของดี หลินหานเดินออกมาจากห้องพร้อมกับหนังสือในมืออาหรวนเจ้ากลับมาแล้วหรือ หลินหรวนหันหน้าไปมองเขาพลางเอ่ยถามด้วยรอยยิ้มว่าวันนี้วันหยุดหรือ หลินหานยิ้มพร้อมกับพยักหน้าในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมานี้เจ้าเด็กนี่โตขึ้นไม่น้อยเข้าเรียนได้เพียงครึ่งปีก็มีบรรยากาศของหนอนหนังสือวงเวียนอยู่รอบๆเขาเสียแล้ว เจ้าปลูกอันใดไว้ในกระถางหรือ หลินหรวนตอบด้วยรอยยิ้มบัดนี้ข้ายังบอกพวกเจ้าไม่ได้ประเดี๋ยวพอมันโตพวกเจ้าก็จะรู้เอง เมื่อหลินหานเห็นว่านางไม่บอกจึงไม่ได้ถามเซาซีอีก จากนั้นเขาก็มองไปที่กล่องในมือของนางแล้วเอ่ยถามออกมาว่าแล้วในกล่องนั้นมีสมบัติอันใดอยู่กัน หลินหรวนเปิดฝากล่องออกแล้วชี้ไปยังเมล็ดพันธุ์ข้างในเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ข้าให้คนรวบรวมมาข้าก็ไม่แน่ใจเช่นกันว่ามีเมล็ดพันธุ์อันใดบ้าง ดังนั้นจึงอยากจะลองปลูกดูบางทีอาจจะเป็นพืชผักผลไม้แปลกๆก็เป็นได้ หลินหรวนยกกล่องเมล็ดพันธุ์ไปวางไว้ในห้องจากนั้นก็เอ่ยกับหลินหานว่าไปศาลาว่าการกับข้าหน่อยสิ หลินหานปิดหนังสือแล้ววางลงทันใดไปทำอันใดที่ศาลาว่าการ หลินหรวนเหลือบมองกระถางในห้องก่อนจะตอบด้วยรอยยิ้มว่าซื้อที่ หลินหานจ้องมองนางด้วยสายตาตกตะลึงข้าเกรงว่าจะซื้อไม่ได้น่าสิ หลินหรวนเม้มริมฝีปากกลั้นยิ้มที่ดินชั้นดีย่อมซื้อไม่ได้อยู่แล้วทว่าข้าจะซื้อที่ดินรกร้าง นางอยากจะปลูกมันหวานลงดินให้เร็วที่สุดเมื่อถึงตอนนั้นก็ให้อ๋องเซียวรายงานต่อราชสำนัก นางต้องได้ผลงานใหญ่อย่างแน่นอน แม้ว่าราชวงศ์ต้าโจวจะมีอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาลทว่าการเกษตรยังล้าหลังมากนักประกอบกับภัยธรรมชาติต่างๆจึงเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างจำกัด แต่เมื่อเทียบมันหวานกับข้าวและข้าวสาลีแล้วมันหวานได้เปรียบกว่ามากนักเพราะมันไม่มีข้อจำกัดทางภูมิศาสตร์สามารถปลูกได้ทั้งตอนเหนือและตอนใต้มันไม่กลัวลมพายุเพราะผลผลิตเติบโตอยู่ใต้ดินจึงไม่ได้รับผลกระทบจากฝูงตั๊กแตนทั้งยังให้ผลผลิตจำนวนมาก เรียกได้ว่าเป็นพืชพันธุ์ทางการเกษตรที่เหมาะกับยุคนี้ยิ่งนัก คุณค่าทางอาหารของมันหวานก็สูงมากเช่นกันสามารถใช้เป็นอาหารหลักได้และสามารถแปรรูปเป็นวัตถุดิบหรือแม้กระทั่งอาหารว่างได้เช่นกันมันสามารถช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องการขาดแคลนอาหารของราชวงศ์ต้าโจวได้ หลินหรวนคิดคำนวณอยู่ในใจจากนั้นก็ตัดสินใจลงมือทันที นางพาหลินหานไปยังศาลาว่าการจากนั้นก็อธิบายจุดประสงค์ของตน จูปู้หนึ่งเชิญทั้งสองคนนั่งอย่างกระตือรือร้นเขากล่าวว่าจะไปหยิบโฉนดที่ดินทว่าแท้จริงแล้วเขาไปรายงานต่อนายอำเภอฉินเพื่อบอกจุดประสงค์ของหลินหรวนพร้อมกับเอ่ยถามความเห็นของเขา ทันทีที่นายอำเภอฉินได้ยินว่าหลินหรวนเดินทางมาเขาจึงรีบออกไปต้อนรับด้วยตนเองแม่นางหลินไม่ได้พบกันนานเลยได้ข่าวว่าเจ้าต้องการจะซื้อที่ดินอย่างนั้นหรือเจ้าดูที่ดินตรงที่ใดไว้เล่ารีบบอกข้ามาเถิดข้าจะสนองความต้องการของเจ้าเอง ก่อนหน้านี้เขาไม่รู้ความจึงยอมรับสินบนมาจากคุณชายสามตระกูลเหยาทั้งยังช่วยคุณชายสามกำจัดหลินหรวนทว่าภายหลังเขาได้รับคำเตือนจากองครักษ์เสื้อแพร และเมื่อไม่กี่วันก่อนเขาได้ยินมาว่าหลินหรวนกับองครักษ์เสื้อแพรได้ร่วมมือกันเปิดร้านในชิงโจวหลายร้านและองครักษ์เสื้อแพรยังออกหน้าจัดการคุณชายสามตระกูลเหยาแทนหลินหรวนอีกด้วย ดังนั้นในใจของนายอำเภอฉินจึงเต็มไปด้วยความกังวลเขากลัวว่าหลินหรวนยังจำความแค้นที่มีต่อเขาได้แล้วให้องครักษ์เสื้อแพรมาจัดการเขา นายท่านใหญ่และนายท่านรองของตระกูลเหยาต่างก็เป็นถึงขุนนางขั้นสามพวกเขามีอนาคตที่สดใสทว่าองครักษ์เสื้อแพรไม่แม้แต่จะเห็นแก่หน้าพวกเขาเลยสักนิดแต่เขาเป็นเพียงแค่ขุนนางขั้นเจ็ดตัวเล็กจ้อยอย่าว่าแต่จัดการเขาเลยแม้จะยื่นดาบมาที่คอของเขาก็สามารถทำได้อย่างง่ายดาย ดังนั้นนายอำเภอฉินจึงหวาดกลัวเป็นอย่างมาก เขาได้สั่งเจ้าหน้าที่ทางการทุกคนเอาไว้ว่าเมื่อเห็นหลินรวนหรือครอบครัวของนางจะต้องทำตัวสุภาพและห้ามปะทะกับพวกนางเด็ดขาด หนึ่งจูปู้เป็นตำแหน่งเจ้าหน้าที่ดูแลเอกสารและตราประทับในหน่วยงานต่าง ฮ่าฮ่า